สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง New Channel นะครับคลิปนะครับผมจะมาสุ่มเมกาแจ็คพอตนะครับผมตอนแรกอะผมว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยใช้เพชรสะสมไปประมาณ 20,000 แล้วนะครับ คือถ้าใช้อีก10,000อ่ะ ผมก็จะได้ลุ้นนี่ไง แพ็คพรีเมียมตัวละครสุดฮิตบวก 5 นะครับ คือในเนี้ย มันได้ตัวอีโวไง มันมีโอกาสที่จะได้การ์ดดีด้วยนะครับ มีนีนาอีโวนาริ ชาชา บอสซัม นักรบไวเกที่สกอร์เปียน คาเมน มิงมิง ฮารยอง สตรอเบอรี่ สวีท โดยอน เซซิล จอมเวทอัคคี ฮันนิมีเมเลียว ราชินี ฮิวดา เมซอน เซซิล มาเรีย อิมมอร์ทัลซิด แบ็กวินเทอร์ นีออน เอลิเซ่ นะครับ คือบางการ์ดผมจะไม่มีไง เช่น สกอร์เปียน ชาชา อะไรเงี้ย มันได้ลุ้นไง แล้วนะครับ แล้ว ถ้าเรากดไปโดนตัวเลขนะครับ นี่ มันก็ได้ของรางวัลด้วย ถ้าเกิดได้กล่องสุ่มตัวอีโวนี่ แจ๋วเลยนะ เนี่ย พวกราชินีผีเสื้อไอริสผมยังไม่มีไง มิงมิงแซนดี้ นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมใช้เพชรใน iOS เนี่ย สุ่มไปแล้วมันได้ เนี่ย มันได้ S มา2อันแล้วนะครับ อันนี้แลกการ์ด เดี๋ยวไปดูแลกจี้ก่อนนะ จี้ นี่ อ่ะ อันนี้ dark อ่ะ นี่นะครับ จี้นะ ผมขาดแค่ 4-5 อันเองก็จะได้จี้แล้ว แล้วเปิดไปอ่ะ มันมีโอกาสที่จะได้จี้พวกนี้ด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้การ์ดด้วย ผมเนี่ย เปิดได้การ์ด นี้ นี่ อีโวมารีนาไปแล้วนะครับ แล้วก็บอสซัมด้วย 4-5 พันผมอ่ะ เปิดได้ เนี่ย อีโว บอสซัมกับ อันนี้ด้วย นี่เนี่ย มารีนานะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะลองมา ใช้เพชรสัก10,000ลงทุนดู <laughs> ดูสิว่า10,000อ่ะ มันจะ ได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะ มาสุ่มตรงนี้นะครับ ที่กุญแจสีทองนะครับ นี่นะ เมกาแจ็คพอตนะครับ เริ่มเลยนะ ปั๊บ เฮ้ย อีโวผ้าไผ่มันนีโอ้โห คือ อีเวนต์ <coughs> มันน่าจริงเลยนะ จากนั้นก็ทอง แสนทอง แสนทอง 500หินเพชร 150เพชร ทอง เอ๊ะ 200,000ทองอุ้ยจี้ที่ใหม่ด้วยนะแสนทอง300หินเพชรดูดิ บัตรเชิญละเว้นการยกเว้นแสงแห่งตำนานบอสซัมนะ100เพชร300หินเพชรอีโวมารีน่านะ300หินเพชรแสนทอง แสนทองโอ้โหทองบาน500ลูกอมดาว บัตรเชิญละเว้นการยกเว้น แสนทอง มันต้องโดนของดีบ้างละวะ100เพชรโอ้ดูดิบัตรเชิญราชาที่ถูกเนเทศเศรษฐี แสนทอง100เพชร แสนทองโอ้หมวกพิพากษาแห่งความ dark เนี่ยถ้าใคร มีออโรราแล้วไม่มีป้องกันขโมยมาเบิลน่ะทำหมวกเนี้ยไปใช้ได้นะใช้แก้ขัดได้ ผ่านไปประมาณเท่าไหร่ละอุ้ย ราชาถูกเนเทศกัปตันโอ้โห ผมไม่น่าไปทำอีเวนต์นั่นเลย <laughs> โอ้ไม่คิดว่าจะจับได้ตรงนี้ ว้าว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ทำไมไม่จับได้จี้ที่ยังไม่มีบัตรเชิญเนเทศเศรษฐีอ่ะ หรือไม่ก็ตำนานมารีน่าก็ได้ แสนทอง200,000ทอง300หินเพชร แสนทอง100เพชร AC พันลูกอมดาว300หินเพชร ศูนย์ทำไมไม่จับได้กุญแจ150เพชรโอ้ ตัวสุ่ม ตัว dark super ด้วยไอตัวที่ทำให้เป็น dark อ่ะ พันลูกอมดาว แสนทอง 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 แสนทอง300หินเพชรถ้ามันออกแต่พวกเนี้ยเราก็ปิด แล้วก็ สุ่มใหม่อุ้ย มีทำไอ้นั่นน่ะ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุดให้เป็น dark ด้วยนะ แสนทอง แสนทอง แสนทอง300หินเพชร แสนทอง100เพชร อีโวบอสซัมโอ้โห ได้แล้ว <laughs> มีแล้วมีอีก ยอดไปเลย500ลูกอมดาว เฮ้ยอีโวนักรบไบเกที่โอ้โหแต่ว่า มีตำนานไปแล้วอ่ะ <laughs> อึ้งเลยนะเนี่ย คือจับได้ตัวดีๆเยอะเลยเนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นี่โคตรคุ้มอ่ะ100เพชร เฮ้ยกุญแจอยู่ไหน กุญแจไม่ออกเลยทุกคน กุญแจเงียบกิ๊บ100เพชร บัตรเชิญราชาเนเทศเศรษฐีได้ไหม แสงแห่งตำนานกิกกี้ แสนทองอุ้ยทำไมไม่จับได้แปลนใหม่เนี่ย200,000ทองโอ้โหทำไมไม่จับได้จีนี้500ลูกอมดาว300หินเพชรแสนทอง200,000ทอง แสนทองโอ้แสงแห่งตำนานมารีน่านะ แสนทอง แสนทอง500ลูกอมดาว300หินเพชร แสนทอง แสนทอง100เพชร100เพชรอู้ทำไมไม่จับได้3,000เพชร <laughs> เอาทุนคืนหน่อยได้ไหมเอาเพชรคืนหน่อย 3,000ลูกอมดาว200,000ทอง แสนทองโอ้โหสุ่มเพลินเลยทุกคน 8,000แล้วใช่ไหม น่าจะประมาณ 8,000 แล้วเนาะ ผมมีเพชรอยู่ 32,000 อ่ะ ตอนที่มาแรกๆเฮ้ยหลังๆไม่เอาอะไรเลยอ่ะ หมดโปรแล้วมั้งเนี่ย แสนทอง แสนทอง แสนทองโอ้ทำไมไม่จับได้แปนน่ะ แสนทอง แสนทอง กุญแจโอ้กุญแจชิ้นที่3 <laughs> ได้กุญแจแค่ชิ้นเดียวเองไอเนี่ยสี่300หินเพชร แสนทอง แสนทองอุ้ยตัวสมจีเอตัวทำให้เป็นดาร์ก จับไม่โดนนะ แสนทอง แสนทอง100เพชร แสนทอง เฮ้ย 10,000ละ300หินเพชร กุญแจ รวมแล้ว5มั้ย แสนทอง เดี๋ยว ไปเช็คก่อน ไปเช็คก่อน super pick up 5อันได้เลยมั้งเนี่ยโอ้โห5อันได้เกาะลอยฟ้า super dimension แหวนใหม่ขาด2บัตรเชิญราชาเนเทศเศรษฐีขาด1เอาอะไรดีวะผม อันนี้ได้ฟรี เดี๋ยวไปดูตัวเลขหน่อยตัวเลขอะ เลขนำโชค โอ้เลขนำโชค7เหรอ7กับ9 7กับ9 3 7 9 3เอาวะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ โอ้ลุ้นหลายอย่างเลยเนี่ย ลุ้นตัวเลข ลุ้นกุญแจ ตีโอ้ต่ำปะเนี่ย แสนทอง ร้อยเพชร แสนทอง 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 โอ้โหพักหลังทองบานเลยนะแสนทอง แสนทอง แสน กุญแจโอ้ยพอยัง <laughs> ฉันควรจะพอหรือยัง300อินเวสโอ้หมวกไอ้หมวกมีแล้วเนี่ย ผมนี่สุ่มเอาอะไรวะเนี่ย ตัวเลขเหรอ793ใช่ไหม คือถ้าเจอกุญแจก็จะแลกแปลนใหม่เลย9เฮ้ย9ว่ะ9 9 9 9พอยัง <laughs> 3,000ลูกอมดาวโอ้ย แจ๋ว100เพชร200,000ทอง แสนทอง แสนทองโอ้ยนี่แสงตำนานบาน โอ้สุ่มแล้วมันนะเนี่ยมันเพลินอะ แสนทอง200,000 ทอง แสนทอง แจกันหนึ่ง100เพชรขอกุญแจกันหนึ่ง หรือไม่ก็7ก็ได้ คือถ้า7อ่ะมันจะได้กล่องสุ่มตัวอีโวที่แบบว่าเราจะมีอ้าว3นี่ได้เลยนะ <laughs> 3แรกเลยได้ ลืมไปแล้ว100เพชร แสนทอง กุญแจโอ้ยครบแล้วทุกคน ฉันพอแล้วนะ เดี๋ยวเพชรฉันจะไม่เหลือถึงอีเวนต์หน้าซะแหละ ไปดูกัน ซุปเปอร์ โอ้ได้แป้นธรรมดาเหรอ แป้นธรรมดา เราต้องไปซื้อวัตถุดิบ dark ใช่ไหมเนี่ย เอาแป้นก่อนแล้วกัน แป้นนี้ก็น่าสนใจ ปั๊บแลกแป้นไปละ ต่อไป เลขนำโชค กล่องสุ่มอีโว กล่องสุ่ม แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต ถ้าแรกล่ะเดี๋ยวนะถ้าแรก อ๋อถ้าแรกแล้ว มันไม่เกี่ยวกันนะแยกกัน เอ้า สองอันนี้เหรอโอ้ยมันต้องใช้สองด้วย <laughs> งานงอกแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเปิดลูกบาศก์สุ่มแสงแห่งอีโวก็ได้ ก่อนจากกันเนาะ ปั๊บ มาบ โอ้โหแพ็กการ์ดบวก10แสงแห่งอีโวใช่ไหมแสงทำจี้ให้เป็นอีโวนะ ปั๊บ โอ้ด้านเดียว ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของแถม <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปสุ่มเมกาแจ็คพอตที่ผมสุ่มไปอ่ะอุ้ยมันก็พอได้นะ โอเคเลยนะมันนี่ลุ้นหลายอย่างเลยอ่ะนะใครสนใจที่อยากจะ สุ่มเมกาแจ็คพอตก็ไปจ่ายกันได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบ๊ายบาย